สบายดีพี่น้องไปนัาเจนี่โนนเพิ่นไปสัตวัคซีนมากเลยเพิ่นว่ามีอาการจะเป็นอะไรเปิดหนเปิดตัวขึ้นมาจะไปเบื้องแน่เพิ่นว่าจะล่นน้ำแน่ไปเบื้นนอ,องน้ำกันนิ่เงินี้ยเพื่ยจะได้เข้ามารับส้มัคส่งเบาแก่กันมากไปต้องลีลอขึ้นมาหานางเลย ใครกับบยูยู่กับลูกกับลานเพิ่นเสียงป่ากูนอนพูกสวยเลยปิดกรไดาเจ๊ปวดกันคอเฮ้ยปวดกันคอปวดคอปวด้งตับแขนอย่งไปเห็นอย่างไงไปชักยาบุกชินเมื่อวานนี่เข้มที่เท่าไหร่เข้มที่ช้าชักเข้มที่หนึ่งที่ช่องมันจะปิดยังเฮ้ย มันชักเข้มชิชม้ช้าพล่ะเมือม่อยเมื่อต่ำกันคออย่างเป็นยังไอืมเปือออ่อตสิเสร็จหรือปอวยบ่เสตง่ายเลยเขาเห้าชักแดดเข้มชามันไขเขาอะคุณได้กว่ากุญัอืม้วไขบัดนี้นะชักเรียกว่าชักเป็น่ไขเสกันย่านนันนี่ยต่กูวิดบ่อืมเรียกั็บเขาให้ว่าผุไนะดกว่ากุญอืมชักเข้มชิ้นช้ามันเมื่อยเขา่ะ แล้วเมื่อไงทังขันได้ยังนี่นะอพอใส่ออกซิ่หรือเปล่าก็ช่ำกระช่ำ่าพอพ่อยู่บได้ดิแต่เมื่อดอกร้านเช้ากับเมื่อ,อไรบอกให้ให้เขาออกกันเด้อแล้วจะถามว่าไม่หรือเปล่านั่งอยู่กับเฮ้ยนั่งอยู่กับเครื่องวัดตึดต๊ดตึดต๊ดตึ๊ดจุดเท่ากันคอนีอ่เฮ้ยแต่พอดีผมม้วนอันนี้เฮ้ยพอดีเป็นตันม้วนหมดชื่อน,น,น,นี่พอดีลักษณะอายเขาแล้วลูกเมียได้ไปไซักมาแเราเห็นเห็นแต่หมอมกับอีพิน

เรื่องจะเปิดร่างประทีหรือเธว่าบุญมีโอ้ไปด้วยท่านะยังกว่าก็เป็นีะเลยแต่ว่าเขามาชักยาอะไรครบเลยเขาว่าไปทั้งได้ก็บไม่ได้อืมครบแล้วบันนี้บอกยังเข้มซี่อีกบ่เข้มซี่อีกเขาว่าโอ้สกีนเองเลยเฮ้ยชักเข้มที่หนึ่งนะเป็นแบงไหเอีนอ้วนอ้วนอ้วนอันนี้ฝัดจึงได้เป็นเมื่อยอเลย ข้อมือ้อนี่เข้มที่หนึ่งนะเพิ่นก็าเอาอยู่ว่าเพิ่นนะกินข้าวแซ่บอ้วนดีขึ้นเพิ่นว่าที่ซองก็ดีบ่ดีอยูก็จะช้ำเก้านี่บันก็เอ็กับเลี้ยจ่อยแบดเข้มซามผัดเมื่อยเป็นไข่หวานนี่ยากอ่ะคือว่าเบาว่องว่องเลยตรงตรงก็บอได้มาปลาสิมาสูปลาบงมาลำอยู่เพราะว่าอ,อยากเซตแล้วแบบ นี่จะไปชูน้องกุ๊กกี้เด um, ้อฮะไปชูน้องกุ like yeah, ๊กกี้ค <recovery> uh, uh ุณ huh. น้องกุ๊ี้มันว่างเลยเธอเน่ยบวายแล้วเนาะบวายอืมเหยียดคิงนิ่งเาหญอกมาบงนอืมแล้ว่าบววายหรอไงหรือใไวแต่เห็นเขามเลยจากลานเลยชองลานเอ้านี ลานเป็นเศษ <c oughs> หอตนะ่อเด้ลลอพี่นังเด้อบอกแขกใครกูเลี้ยงมาอยู่เอาไว้ไว้ลูกไว้ลูกเปี้ยมาก้องก็ใช่ลูกลานเป็นเศษหอพ่อเออหอปูเนาะหอยเพิ่มมาเลี้ยงมาเป็นละอันเอินพ่อคือลูกล้านสาวคนทั้งแท,ท้ทททททออเออ เจ๊ะนังนาวตุ้มมังนาวขึ้นไข่ได้ไหะไม่เอวเองบุ่เคยชักยาจักเทื่อยิพาเอาปิดยังนะเจ๊ตุ้มมังนาวนะขึ้นมันบุอเป็นง่ายอกปภัณฑ์มอบิพาไปเอ่ะสัตว์นแเกมไปนี่บุปบายบอก คำว่าบัววกระบอกไรซิโห้ามอเข้ามาเอาว่าดีบปเจตหนึ่นึว่บอกว่าอยู่คำบ่ว่ายไิโต้ามอมาเขาน้ำเกลือหรือว่ามาลอเ่งก้เวลากระว่าคือกันเวลาก่แล้วก็คือกันเลากดกรโตกกระห่อนเป๊ะๆพี่น้องจ้าผเปตลาดน้ำกันนั่นเลยกระว่าือกันัว่าอยู่บอกเออกระว่าือกันเลยผมตัางทานโให้ ขอหายๆไปๆเดเจเด้อกตัวนี้เป็นยนยาเขาซื้อๆนั่นแหละมันมุกซักอย่างจังเป็นเนาะมันสิจะเป็นยนโล่งอื้อเดี๋ยวสันดิพาเธอไปเที่ยวงานเธอบอกไปบักคะไปหายไปๆเด้อคันอยากเที่ยวงานนะนี่น่าบุญบ้านนั่นน้องพื่อกระมีงานให้หายไปๆสบายดีกล้องไหมไปร้านสาวสบายดีกล้องไหมลูกได้บอกให้ ซาบเนพุ่พุห้อหนุหัวยองอยู่ลานกระไรบัว้าตื่นมาเลยบดเจ้น่ะกินยาอีไรยังสิอกินยาที่ปวดใช่แน่ลอเ่ใแน่เลยการานมุดเช้าอย่างเีอยาเบาอยู่มันช่วยๆมันั่นเดนออกนั่นบรินห้บหห้องบริเวเห้องก็ว่าวิ่งวิ่งวิ่งอยู่แล้วน้อยตาน่ย เดี่ยวว่าขั้นว่าบคาุคคลอหนที่ทุ่ทมามองไเข้ามาหาใจอ,อ,อยู่างนี้วันนี้ก็ว่าคือดั่งนี่เรียาว,ว่าเพื่อนแท้ หาวแบบนึงหนาวอยู่ด้วยกจนกินข้าวกยังละมือซามือซานิมืกินชีสมืค้ายังไงกิน่าดไรกินไล่ดอกเลยจมอยเป็นความดันเน่ยมจกจังเะจมอยอยู่เองเราได้กินไล่ดอกกินน้อยนึงหลับพายมากินพอมีแห่กินเพรเป็น heat นเพีนมาอยางหนีนะ นก็่ห้สบายดีเลยสบายดีลานตู้กไนหัวยงัวยงพูนป่านี่พ่นพนสบายดีก็อเนี่เนี่ยเล้ยหัวยันเด็กเลยบี่น้จ้าอย่างนี้เห็น่อมอย่างวะเือนเลอเากินยานองพักเลือกกระไพี่น้องจ <fit> ้าพี่น้องสก้อเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้เนาะรับแขกกับมาจอบเพื่อนวเนีว่านี่จัดทุกทุย เป็นทั้งมูเป็นทั้งน้องอันนี้นะบ้าแขกมันเป็นลูกลูกป้าเพิ่นเอิ้นอ้ายเมนเพิ่นสิมีอายุน้อยเพิ่นก็เอิ้นอ้ายเนาะเมนอยู่เจนี่โน่นน่ะเป็นน้องสักก็ต้องเคกซับมันเพี่น้องจ้าเพื่อให้คลิปนี้กับผักก็ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ้าแขน่อยเด้อขอขอบใจให้ไว้เด้อจีด้อ